สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจูน แอดวานซ์อาร์มนะครับ วันนี้ผมจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับ1โมเดลนะครับ เป็นสเตนเลสทั้งกระบอกนะครับ ตัวนี้เองนะครับผมก็จะเป็น แบรนด์จาก CZ นะครับผมนำเข้าจากสาธารณรัฐเช็กนะครับ เป็นปืนออกแบบมาเป็น full size นะครับผม สีขาว เรียบหรูดูเนียนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเตนเลสทั้งกระบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไลด์นะครับ แล้วก็ frame นะครับ แม้กระทั่งตัว ไกปืนนะครับ ก็จะเป็นสเตนเลสเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับสำหรับตัว CZ 75B Stainless นะครับ ออกแบบมาเป็น full size ตัวเต็มนะครับ ในตระกูลของแบรนด์ CZ นะครับผม ตัวนี้เองนะครับ ด้ามนะครับผม ทำให้ คนเอเชียหรือคนไทยเองจับถนัดนะครับผม เป็นการออกแบบที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะมีไว้คู่กายนะครับผมสักหนึ่ง กระบอกนะครับ ตัวศูนย์นะครับผมศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นศูนย์ใบเหล็กนะครับ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์พรายน้ำแบบเรืองแสงนะครับ ศูนย์หลังก็เช่นเดียวกันนะครับผม ตัว CZ 75B ตัวนี้นะคะผมเป็นระบบ Single Double นะคะผม ก็มี safe มาให้ด้านซ้ายและด้านขวานะคะผมถนัดซ้ายถนัดขวาก็สามารถเข้า safe ได้เลยนะคะผมเป็นใบ safe สเตนเลสเช่นเดียวกันนะคะผม ตัว ลำกล้องนะคะผมลำกล้องเองมีความยาวอยู่ที่ 4.75 นิ้วนะคะผมสำหรับตัวเต็มนะครับเป็น ลำกล้องแบบสเตนเลสนะครับ ชุบสเตนเลสมาเช่นเดียวกันนะคะผม ตัว frame นะครับก็เป็นสเตนเลสนะครับ เรามาดู magazine นะครับ magazine ก็จะเป็น magazine เหล็กนะครับผมบรรจุกระสุนในแม็กได้ 16 นัดนะครับ เป็นแม็ก ที่ สามารถนะครับสามารถใส่กับตัว Shadow 2 ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัว CZ เองนะคะผมผลิตออกมาไม่ว่าจะเป็นตัว Rami ที่ออกแบบมาเป็นตัว Sub Compact แล้วก็มีตัว Compact ก็คือ 75 Compact และพัฒนางานเป็นตัว Full Size มาก็คือเป็น 75 B Omega และมาเป็น B Stainless นะครับ ก่อนที่จะเป็น B New Edition นะคะผมซึ่งเป็นสเตนเลสที่ ด้านๆนะครับอีกหนึ่งรุ่นอันนี้ก็จะเป็นสเตนเลสที่ผิวขุ่นๆนิดนึงนะครับไม่ได้เงานะครับผมสำหรับตัวนี้ มี ความสูงของตัวปืนนะครับ114เซนนะครับผมตัวนี้ ก็คือวัดในส่วนที่สูงที่สุดก็คือจาก ส้นนะครับ ส้นด้ามไปถึงตัวสไลด์เองนะครับผม ด้ามประกับนะครับประกับสายขวาก็จะเป็นด้ามยางนะครับมีตราโลโก้ปั๊มของแบรนด์เรียบร้อยนะครับก็คือเป็นแบรนด์ของ CZ นะครับผม ตัว น้ำหนักโดยรวมของตัวปืนนะครับโดยที่ยังไม่ได้บรรจุกระสุนเข้าไปในแม็กนะครับตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 1,150 กรัมนะครับสำหรับตัวนี้ การถอดประกอบดูแลรักษาก็ง่ายมากนะครับแค่เรา การถอดบำรุงดูแลรักษานะครับสำหรับรุ่นนี้มันจะมี ขีดนะครับ ขีดที่เขาบากไว้ที่ตัว เฟรมโครงปืนนะครับแล้วก็ขีดที่สไลด์นะครับผมที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้ที่เขาบากไว้นะครับ เราก็ ง้างนกนะครับเคลียร์แมกกาซีนออกนะครับผม แล้วก็ดึงสไลด์นะครับผม มาอยู่ในตำแหน่งที่ขีดตรงกันนะครับ หลังจากนั้น สลักนะครับสลักตัวนี้มันจะมีตัวกดนะครับก็คืออยู่อีกด้านหนึ่ง เราใช้ส้นแมกกาซีนนะครับกดได้เลยครับผม ใช้แมกกาซีนกดแล้วก็ยกสลักตัวนี้ออกนะครับ หลังจากนั้นก็ ถอยเฟรมกับ สไลด์ออกจากกันนะครับ ตัว โครงนะครับที่ผมบอกก็คือเป็นสเตนเลสทั้งกระบอกภายในก็จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับผมระบบ การทำงานของ CZ นะครับก็คือให้ความเฉียบคมนะครับความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่า ตัวเฟรมปืนนะครับครอบสไลด์นะครับผมที่เป็นรางแบบแนวยาวนะครับ เนี่ยครับยาวตลอดแนวของตัวปืนเลยนะครับตัวโครงเลย ตัว guide rod นะครับผม guide rod ก็จะมาเป็น guide rod แบบสั้นนะครับซึ่งเป็นพอลิเมอร์นะครับผมเราก็ประคองยกนะครับ แล้วก็ถอยหลังนะครับส่วนลำกล้องเองนะครับผมก็ดันถอยหลังยกออกนะครับเป็นลำกล้องสเตนเลสนะครับ ตัวสไลด์นะครับก็เป็นสเตนเลสเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ ก็มีราง ยาวตลอดแนวเลยนะครับของตัว สไลด์นะครับผม ทำให้ CZ เนี่ยนะครับออกแบบมามีความนิ่งมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกับกันนะครับ ตัวนี้เองก็ใส่ลำกล้องเข้าไปนะครับส่วน guide rod นะครับ ตัวกลม อยู่ด้านหน้านะครับตัว guide rod อยู่ด้านหลังนะครับผม เราก็ใส่แล้วก็ดันช่วยนิดนึงนะครับให้มันอยู่บากล่างของตัว ลำกล้องนะครับผมให้มันล็อกอยู่ในลักษณะนี้นะครับถือว่าโอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ไปในรางของ โครงปืนได้เลยนะครับผมใส่ปุ๊บ เราก็ถอย สไลด์ให้มาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับขีดเส้นตรงกันเหมือนเดิมหลังจากนั้น มันจะมีช่องเห็นไหมครับทะลุเลยนะครับเราใส่สลักเข้าไปครับผม แล้วก็ ตบเลยครับผมถือว่า เสร็จสิ้นนะครับตัวนี้เรียบร้อยในการ ถอดประกอบดูแลบำรุงทำความสะอาดนะครับ รักษาของตัวปืน เป็นรุ่นที่ออกแบบมา ให้ความ เนียบนะครับผม ที่เป็นสเตนเลส ในตัวของ สไลด์เองนะครับแล้วก็ตัวเฟรมนะครับ ส่วนด้ามเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบไม่ถูกใจก็ไปเปลี่ยนเป็น G10 ได้นะครับ ตัว 75B สเตนเลสนะครับ ตัวเต็มของ CZ ฝากทุกท่านนะคะผมติดตามช่องจูนแอดวานซ์ไว้ด้วยนะคะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับสวัสดีครับผม